มีพบมีภาคก็ต้องมีจากลาฮะ แต่ว่าเราก็ต้องการคนเราก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยมันได้อยู่ข้างหลังผมเรียบร้อยแล้วครับเก้าอี้ตัวใหม่ของผมนะฮะ นี่ฮะตอนนี้ ผมคิดวิธีแก้ปัญหาไว้แล้วด้วยครับที่จะไม่ทำให้ไอ้เจ้านี่ไม่ต้องมาหลับเลยไอ้ซาร่าไม่ต้องมาหลับไหนยังจะมามองหน้าอีกซาร่าดูมันมอง นี่แก้ไขปัญหาคือที่ผ่านมาที่มันข่วนเนี่ยนะไม่ใช่แค่ซาร่าคนเดียวเน่ไหน นี่หายไปไหน ฮะส่วนนี่ไอ้เน่อีกตัวหนึ่งทั้งมาเน่ทั้งซาร่าเลยทั้งคู่เลยจอมข่วนเลยนะฮะ ผมก็เลย คิดวิธีที่ต้องบอกว่าเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านฮะผมมีผ้าคลุมเตียงหลายอันนะครับก็เอามาคลุมซะเลยฮะคลุมให้มันรู้แล้วรู้รอดไม่ต้องมาข่วนกัน นะอดนะไปข่วนอย่างอื่นไปนะไปข่วนน้องเดียแทนไป เนาะเอาแบบนี้ดีกว่า ดูหน่อยว่าของเขาสวยแค่ไหนนะครับ นี่ Anda Seat นะครับตัวนี้เลยกับรุ่น Kaiser 3 ทีนี้จะมาพูดถึงในจุดที่ผมชอบสำหรับเก้าอี้ตัวใหม่อันนี้ดีกว่านะครับไล่ทีละจุดเลยก็ต้องขอบคุณทาง Anda Seat ด้วยนะครับที่ส่งเก้าอี้ตัวนี้มาให้ผมใช้นะผมเลือกขนาด L มาเพราะเชื่อว่ามันน่าจะเหมาะสมกับขนาดตัวผมซึ่งผมไม่ใช่คนตัวใหญ่นะครับนี่เลย อันแรกที่ชอบเลยคือเจ้าหมอนสีดำอันนี้ครับคือมันไม่มีสายรัดแบบที่เคยใช้ฮะเขาเรียกว่ามันเป็นแม่เหล็กดูดเลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ ถ้าเราจะปิดก็ เราเลือกเลยปับปับเห็นไหมแม่เหล็กดูดโอ้แล้วก็ค่อนข้างนุ่มด้วยเห็นไหมฮะนุ่มเลยแหละตัวเบาะต่างๆวัสดุเป็นหนังที่นี่ฮะเป็นหนังที่นิ่มสัมผัสแล้วมันนิ่มอะเห็นไหมครับเบาะนั่งด้วยฮะแม้ว่าผมยังไม่ได้แกะนี่ก็ตามแต่ผมนั่งใช้อัดข่าวมาหลายวันผมว่าเพื่อนๆเห็นแล้ว นั่งสบายนะครับส่วนออปชันอื่นๆที่ผมรู้สึกว่าเจ๋งเหมือนกันนั่นก็คือ พนักพิงแขน2อันนี้เห็นไหมฮะนี่คือมันมีปุ่มให้กดแล้วก็ปรับได้แบบรอบทิศทางรอบทิศทางยังไงผมยกตัวอย่างอ่ะปุ่มที่อยู่ด้านในนะฮะถ้ากดปุ๊บ พลิกได้แบบนี้เลยเห็นไหม อ่ะก็แล้วแต่แขนเราอยากจะวางออกไปอย่างนี้หรือว่าเราจะวางหักเข้ามามันแบบมันเลือกได้รอบทิศทางอ่ะอันนี้คืออย่างอันแรกนะครับปุ่มนี้บ้างครับนี่มันจะมีปุ่มที่ซ่อนด้านในอีกอันหนึ่ง ปุ่มที่ซ่อนด้านในตัวนี้จะเป็น แบบเลื่อนลักษณะนี้ฮะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา คือคนเราตัวก็อาจจะแบบ บางคนตัวหนาตัวใหญ่ก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปหน่อยนึงแต่คนตัวเล็กอาจจะหุบเข้ามาเพื่อให้มันพอดีแขนเห็นไหมฮะตรงนี้เลือกปรับเองได้อันนี้คือปุ่มในปุ่มในจะอยู่ซ่อนอย่างนี้ ส่วนปุ่มนอกสุดนี่ครับนะ ปุ่มนอกสุดอันนี้จะเป็นการปรับ ความสูงเห็นไหมฮะ ก็ปรับได้ตามขนาดร่างกายของคุณเลยนะฮะ เรียกได้ว่า เจ๋งผมรู้สึกเจ๋งเลยว่าสองข้างมันปรับได้รอบทิศทางขนาดนี้และ option สุดท้ายนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลย มันจะมีปุ่มแบบนี้ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับเอาไว้ปรับอะไรนะครับ ปุ่มซ้ายเนี่ย นะครับ เอาไว้ปรับมันจะมีแกนครับแกนที่อยู่ข้างในนี้เอาไว้แบบเหมือนให้มันรับกับหลังเราครับแกนขึ้นแกนลงฮะ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยหมุนอยากให้ไอ้แกนเนี้ยมันอยู่ต่ำหรือแกนนี้มันอยู่สูงมันจะเข้ากับหลังเราพอดีฮะ อีกด้านหนึ่งนี่ด้านนี้ ด้านนี้หมุนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นนูนเข้ากับนูนออก ดังนั้น option นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์จริงๆครับเพราะว่ามันทำให้ข้างหลังนี้เราปรับ ตัวที่มันพิงหลังเราได้แบบพอดีเป็นรูปทรงโค้งเข้ากับหลังเราได้นะครับดังนั้นโอ้โหถูกใจใช่เลยนะครับ Anda Seat Kaiser 3 นะครับไปหาซื้อจับจองได้เลยนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้ว อดแล้วมึงอดแล้ว <laughs> มึงอดแล้วอดแล้วมึงเนี่ยอดแล้ว ไงซาร่า เศร้าดิ <laughs> เศร้าไปเถอะกินน้ำไป